หน้าฝนหญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ย คายากนำหญ้าเข้า หญ้าก็ท่วมผักท่วมพริกหมด <laughs> มื้อนี้ก็ขึ้นมารื้อสวนใหม่จ้า ผักหอมถูกหญ้าท่วมก็มาขุดขึ้นใหม่จ้า เพื่อที่จะไปปลูกใหม่ให้มีอยู่มีกินบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้า สิ่งใดที่มันจำเป็นผักใดที่มันได้ใช้ดู๋ดู๋บ่อยบ่อยเราก็พยายามปลูกไว้เนาะจ้า ทิ้งช่วงไปเพราะว่าคาเฮ็ดนาสองเฒ่าเอาบ่ไหว <laughs> แล่นหน้าแล่นหลังพี่น้องเอ้ย พอปานนี้แล้วเฮ็ดไปตามกำลังเราเนาะจ้า ว่าแต่บ่ได้ซื้ออยากซื้อกินก็พอ ขุดขึ้นมาได้ก็เอาไว้ไปปลูกเนาะจ้า รื้อขึ้นใหม่ปลูกใหม่บูรณะใหม่นั่นล่ะ <laughs> เฮ็ดไปสองเฒ่าตามกำลังเรา สิเฮ็ดหลายเราก็บ่ไหว เฮ็ดพอได้อยากได้กินจ้า คนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดไปหยังกะด้อ บ่มีลูกเต้าส่งให้อยากให้กินบ่ จั่งไปคุมเฮ็ดคักแน่แท้ เฒ่าพอแรงแล้ว เอาไปนำได้อยู่บ่ เพิ่นว่า ก็บ่แม่นจั่งซั้นจ้า เฒ่าก็กินอยู่คือเก่า มีจ้าลูกเต้าหาให้อยู่ให้กิน แต่เขาก็หากินหาใส่ครอบครัวเขานำ มีเขาก็แบ่งปันมาให้พ่อแม่ บ่ได้ถามบ่ได้ขอยาก เขาส่งเสียมาให้อยู่ให้กิน แต่เราอยากเฮ็ด อยากทำ อยากออกกำลังกาย อยากหากินด้วยกำลังแรงกายที่เรายังเหลืออยู่ บ่อยากนอนอยู่ซื่อซื่อ นอนอยู่ซื่อซื่อก็บ่มีคุณค่า ต่อให้เฒ่าหรือหนุ่ม นอนอยู่ซื่อซื่อบ่มีคุณค่าอิหยัง เราต้องพึ่งพาอาศัยลำแข้งร่างกายเจ้าของที่ยังกำลังมี และก็ยังแข็งแรงอยู่ สร้างสืบสานกินของเรา บ่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่น บ่ได้ขอบ่ได้แบ่งขออยากขอกินไผ ลูกเต้ามีเขาก็ส่งมาให้กินเสริมกันไป บ่ได้รอบ่ได้คอยแต่ลูกแต่หลาน เราสร้างกินเองได้อยู่ กำลังเรามี เราก็เฮ็ดไปเนาะจ้า บ่แม่นลูกเต้าบ่ดูแล แต่เขาก็มีภาระครอบครัว ตัวของเขาไปทำการทำงาน เขาก็มีหน้าที่ของเขาด้วย และเขาก็มีหน้าที่ดูแลพ่อแม่ด้วยเหมือนกัน แต่เราเฮ็ดสิ่งที่ดีบ่ให้เขาเป็นห่วงเรา ตราบใดที่เรายังมีกำลังและแข็งแรงอยู่ เราก็เฮ็ดสืบสานกินต่อไปเสริมกับลูกลูกนี่ล่ะจ้า ชีวิตสองเฒ่า จั่งได้มาเฮ็ดมาสร้างกินงอบแงบงอบแงบตามภาสานี่ล่ะจ้า ตราบใดที่เรามีกำลังเนาะจ้า บ่ต้องคิดหยังหลาย หาอยู่หากินดีที่สุด <laughs> คนคิดบ่คือกันเนาะจ้า หัวใจไผมัน แต่ลิ้นอยู่ปากก็ยังขบยังกัดเนาะจ้า ประสาหยังแต่คำคน ไผเขาอยากเว้าอยากว่าหยังก็ปล่อยเขาเจ้าว่าไปเนาะจ้า ซื้อเพิ่นกินก็ได้อยู่ แต่มันก็หั้นบ่คือเราปลูกกินเอง ความภูมิใจที่เราปลูกได้และก็เฮ็ดได้ และดูแลจั่งใดจั่งใหญ่จั่งโตให้เราได้กินได้เนาะจ้า